สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขูสู่คนสบายดีตอนค่ำพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคนตอนนี้เรากำลังสิมาผูกงัวเนาะ พ่อแม่บ่อยู่ อยู่เฮือนคนเดียวเด้นี่ จักในไสแน่รักมันน่ะ งัวยังเอาลงมาผูกอยู่ทุ่งอยู่พี่น้องอยากให้มันนอนอยู่ลุ่ม ปะปะไปลักไผลักมันปะ พ่อแม่ไปเฮ็ดเวียกงานดงงานดองเบิด มีแต่ลูกสาวหล่านี่แหละค่ะ คุณป้าลงไปรักปะ ปะ มา นี่เด็กงัว เหลือแต่สวรรค์กับหมาหน่อยตัวหนึ่ง หมาก็อุ้มลงมานำหักป้าให้มันนอนอยู่ มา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  มาลักไผลักมันเร็ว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  ทำแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว อืม งัวกับใครแน่ค่ำมาแล้วมันก็มาเองมันพี่น้องเนาะ หักมันแล่นเมื่อเที่ยงผูกปกติคอกมันก็อยู่หัก ก็ไล่ลงมาผูกอยู่ให้หน้าเพราะว่าอยากให้มันขี่ใส่หน้าหั่นนะเนาะ ก็บ่ได้ผูกเบิดแรงเบิดหยังดอก อยากให้มันขี่ใส่ให้หน้าอยากให้มันงามเป็นฝุ่นกับผูกนี่ยามมื้อเช้าแล้วก็ลงมาปล่อยไปเนาะผูกงัวก่อนเด้อ ขาก็บ่ได้เอามา เรียวเรียบร้อยพี่น้องนี่ผูกไว้กลางทุ่งแบบนี้เลยผูกบ่ได้ตัวหนึ่งคือตอนนั้นมันบ่ให้จับเนาะ อีกระแดนั้นบ่ให้จับ แต่สิมาหาเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนก่อนบัดทีนี้เนาะเกลือเป็ดเกลือไก่
อืม
ยามใดไปยามนั้นลืมพี่น้องว่าสิแช่เพื่องไว้อันลายมือเลย สิปลูกเห็ดเพื่อง อันเสือเห็ดพร้อมกันที่เอามาปลูกที่แบบสั่งมานะของเขาเจ้าจนสิพอเก็บแล้ว แต่ว่า ของซอนกับเบากีกำลังสิเสียเพื่อง
คือบ่โหดฉีดฉีดหวดหวดน่ะ
นี่
เออ
เขาก็ต้องมาฉีดแบบนี้แต่ว่า คนอยากเปิดถิ่มใส่ไว้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาจะหยางมาปิดเอาบ่ เจ้าว่านั่นแหละ
อืม
ถ้าเขามายืนอยู่นี่นะดุดดิ เขาเจ้าจนอยากพ่อเก็บหรือพวกทางกับกระเวอร์กระเวหา นี่เนาะ แล้วก็สิได้หอบสังขารอันนี้ไปไว้อีก
วันนี้แหละ
มื้ออื่นนี่สิไว้
ไว้ของนี่
เขาเจ้าบอกว่า เวลาเราสิเฮ็ดเฮ็ดเฟืองนะเฟืองใส่เป็นเฟืองเก่าอย่าให้มันเห็นนั่นน่ะเด้อ มันจึงออกดี ไปไปสิเปิดน้ำปลาไว้นี่สิมาเกี่ยว มันกำลังครึ่งซ้ำแล้วเด้อ อิหยัง บ่ อิหยัง อิหยัง ผัดบ่เว้า
เต็มแล้ว
ยัง ฉันว่าบัดบ่แล้วแล้วมันก็บ่อันนั้นเลยเฮ้ยทางเทิงมันน่ะ ขึ้นไปเหยียบได้บ่ อาคามสิบ่ลุยหัว
มันคันมันถึกน้ำมันอันนั้นอยู่ มันน่ะมันกระโดด
อืม ยอมเบิ่งต้องเบิ่งแสงนี่คือหัวเราเลยเนี่ย มันกำลังครึ่ง หลังจากที่เราแช่เฟืองไว้แล้วเนาะทุกคน เราก็พากันปิ้งลูกชิ้นสองเอื้อยน้อง พ่อแม่บ่อยู่ข้าวนำก็บ่ได้นึ่ง <laughs> อันนั้นคือปิ้งเป็ดตั้งแต่มื้อคืนมาเด้อกินปิ้งลูกชิ้นนำกัน นี่แหละนั่งอยู่ตารางสองเอื้อยน้อง
มาเด้อกินปิ้งลูกชิ้นค่ะ มื้อนี้แม่บ่อยู่ อยู่สองคน
อันนี้เครื่องดื่ม มันเป็นน้ำเก๊กฮวย อันนี้ช็อกโกแลตซื้อมาขาย แต่ว่าซิมก่อน เอ้ยเจ๋งข้อย
ยังพันหารอยู่เท่
ข้อยบ่รู้ว่าเจ้าอยากได้
เนี่ย
เออ เจ้าบ่อยากได้
อ๋ออันนั้นอะ ข้อยคิดว่าเจ้าบ่ได้เอาเดะ
เอาฉันก็เอา เอาซองทงเนาะ อื้อคือจั่งว่าสิ
ถ้าสิเอามาแบ่งต้องไปนับก่อน
เออ
สี่ก้อนห้าบาท
ก็ลงขายมันบ่ได้ขายแล้วก็เอามาคืนให้ฉัน ก็บ่ต้อง เดี๋ยวฉันจ่ายเองแล้วก็บ่แล้ว เขาเอิ้นว่าหยังนะ
น้องบ่ได้ขายแล้วก็ปะมันไว้หั้นแหละ อู้กินเบิดเจ้ากินเบิดอันนั้นกับข้อแห้งเลยวัน
หมายถึงลูกชิ้นเอามากินนำ
อ๋อ
บรรยากาศดีดีลมหนาวพี่น้องแม่สวรรค์เมือดองเนาะอีพ่อน่ะออกมาอาบน้ำนอนแล้วแหละข้าวน้ำบ่ได้พากันนึ่งบ่แม่นว่าบ่เป็นเรือนเป็นซานใดบ่อยากเนาะผูกงัวผูกควายแล้วแล้วก็ไปซื้อเครื่องหมูมาหามเฟืองมาแช่
ลืมเราลืม
แล้วก็ปิ้งลูกชิ้นมันต้องงมเฮ็ดตอนดึกนี่แหละคันซั้นมันบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เวียกได้งานเอ้าเสียงมันตื่นบ่
แฟนมันไหลเป็ด
อันนี้ลูกชิ้นแซ่บจ้า มันเป็นลูกชิ้นโกเด้งเนาะ มาแต่ฝั่งไทย อืม อืมฮ้อนๆแบบอือฮึมาอีกอืมเอาเลยเก็บไว้ต่างหากอยู่สองคนแล้วก็อยากปิ้งพี่น้องอยากนั่งหลิ้นเนาะอยากเว้ากันอยากเอิ้นว่าหยังนะ อยู่สองคนแล้วก็เล่าความในใจสู่กันฟัง
เอามันดอกเอาเหลืองสวัสดหยอกหยอก
พี่น้องสวรรค์ซื้ออันนั้นมาแล้ว อันนี้มันเป็นน้ำเก๊กฮวยเหรอ ใช่ไหม มันเป็นน้ำเก๊กฮวยเครื่องดื่มเย็นๆ เท่าไรนะเนี่ยแปดสิบบาท สี่ปองบ่เมาเมื่อวานนี้
เบียร์เอามือนะบริเวณ
เบียร์เท่านี้นะ
แพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่ง
จักบาทฮะน้ำก่อนนะ
เดี๋ยวค่อยหารก็ได้ตกตลาดมาก็บ่ได้กิน
ทุกคน สวรรค์ได้อันนี้มาแล้ว แนวพันธุ์ดอกไม้หลายๆคนก็คือสิอยากเห็นความคืบหน้าของไร่นาเลยแหละเนาะ เพราะว่าตั้งแต่เถิกตั้งแต่จกมานี่ตามคันนามันก็ยังบ่ทันได้มีต้นไม้อิหยังหลายๆคนก็แนะนำสวรรค์มา มันบ่ทันได้ไปซื้อพี่น้องเนาะสวรรค์บ่ได้ผ่านไปร้านขายต้นไม้มันอยู่ทางขึ้นสะหวันนะเขตพู้น ถ้ามีผู้ใดผ่านไปจั่งสิฝากซื้อเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือสั่งในพันธุ์ดอกไม้มาแล้ว เป็นในตะเวนทุกคนเราสิเอาในตะเวนลงไปอยู่ในหั้นก็กลายเป็นทุ่งตะวัน
เป็นไรอยู่บ่ฮู้จ้ะ
แต่ว่ามื้ออื่นสิเริ่มเพาะพันธุ์แหละ
ให้กินก็ได้
สิกล้าเบี้ยมันก่อน ท่าให้มันเป็นเบี้ยแล้วก็เอาลงไปใส่ไร่นาเนาะ กับดอกคอสมอสค่ะ ปกติน่ะ หน้านี้นะมันออกดอกแล้ว แต่เราปลูกยามนี้จักมันสิไปออกยามใดเด้อ
อืมเป็นสี่
ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่กำลังดอกไม้บาน ดอกคอสมอสนี่งามแรง
งามงาม
คันมันสิบ่ยุบตายบ่ได้แหละบ้านเราอากาศร้อนก็ขี้ง้ออยู่ สั่งมาแต่ Lazada ผ่านเจพอลล่าเลาขึ้นมาส่งให้มื้อนี้ป๊าด รวมทั้งตั้งสีเขียวนี่ก็แม่นเนาะ อยากได้มาตั้งโดนละกำลังสิได้ มีเป็นของเป็นของเจ้าของก็สำบายเนาะ พอดีบัดหมู่คู่มานั่นนี่เราก็สามารถได้นั่ง อันนี้มันเป็นก็บ่ได้แพงปานใดพี่น้องเนาะ ถ้ามันจำเป็นต้องใช้นั่นนี่ก็เออ มันก็ใช้ได้โดนโดนนะ ซื้อเทื่อหนึ่งแต่ใช้นานนานเนาะ ก็เลยซื้อ อ่ะยกแป้งอันนี้มันไม่ใช่เบียร์นะ มันเป็นเครื่องดื่มที่บ่มีแอลกอฮอล์
เสียบเสียบ
นะ
เสียบนี่
เจ็บหยังกระถอดไปโลด
บ่เฮ็ดแนวนี้ ยิ้ม ตาม
ติ้งพวกนี้มันเป็นบ้า พวกนี้มันเป็นบ้า ค่อยมักวิธีปิ้งอะปาดหน่อยหนึ่งเป็นมันสิได้บานๆเนาะอืมนวลเลยมาหน่อยก็นอนแล้ว มีมาซำมีลูก
อันย่าโยโยโย
อืมเดี๋ยวปั๊บบักกิดก็ข้ามมาแล้วมันมาโลดมันหูเฮาซุ่มเมื่อเลยนะกิด
เหมือนกินยิ้มกินดีกาแฟได้ไป
มื้ออื่นมีเวียกเฮ็ดหลายอยู่ซั้นแหล้ว มื้อเช้าปล่อยงัว
เขาก็เป็ดกับไก่
ไปบ้านนายดอกไม้ ปลูกเห็ดเฟือง เบิด
ปุ้ยค่ะ
ตะกร้ายังบ่ซื้อไปหาซื้อตะกร้าอีก ไปมื้อนี้ก็ลืมอีกงานพ่อใหญ่พก
มันจีบเข้าไปได้แค่
ตะกร้าเนาะ ตะกร้าใส่เสื้อผ้าเนาะ
ตัวเขาซื้ออันสีดำ
อืมเอาจักบาท
ไม่จีบหรอก
สิเอามาประมาณสี่ตะกร้า ของเบากีสองของข้อยสอง
มันสามสี่สิบบาทถ้าอยู่กับใบละสามพันอ่ะ
เอาไปห้าสิบบาทหรอหยาบเนาะ มันแห้งเนาะจั่งซี้ล่ะพี่น้องเนาะ ชีวิตยามกลางวันก็ไปไผไปมัน ต่างคนต่างเฮ็ดเวียกอะ ของไผของมัน หลายๆคนก็ยังอยากเห็นสวรรค์กลับไปเปิดร้านอีกเทื่อหนึ่งเนาะร้านปิ้งอะ มันยังตอบบ่ได้เนาะ ว่าสิไปเฮ็ดเมื่อใด แล้วก็ยังมีเข้ามาอีกนะ ว่าอยากให้สวรรค์เฮ็ดหยังจริงๆจังๆ
ไปสามเดือนสี่สิจ้ะ
ก็อยากจริงจังนะ ก็อยู่กับแม่จริงจังสุด เอ้า คือแนวนี้แหละเนาะ
อืม ถ่ายคลิป
ข้อยก็หาเงินแบบหลักๆงานสวรรค์น่ะทุกคนอยากให้มีงานได้เฮ็ดเนาะก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าสวรรค์ก็อยู่กับพ่อกับแม่นี่แหละพี่น้องเนาะแล้วก็ถ่ายคลิปไปนำ ถ้าเราไปเฮ็ดอย่างอื่นน่ะเราคนเดียวเราต้องเอาแม่เราไปช่วยนะ บัดนี้สวนเราอีกเดะ มันก็ได้อย่างหนึ่งเสียอย่างอะ ถ้าไปเฮ็ดบ่อนนั้นมันก็สิได้ถ่ายคลิปแต่บ่อนนั้น มันได้เงินสองทางอยู่อะแท้เนาะทั้งขายปิ้งทั้งนั้น <sighs> แต่ลองตอนเฮ็ดคนเดียวแล้วมันก็เมื่อยเติบ
โอ้ยยังลงเลย
เราผัดไกลตลาดแหน่ ตู้แช่เราก็บ่มี คือเราต้องไปซื้อของสดใหม่ทุกมื้อ บ่มีไผเตรียมท่าเราอีก คือคนเดียวน่ะมันต้องแล่นหัวปั่น
สุดข่อย
พังเบิ่ง ของเธอยังว่ามันเป็นของแห้งเอา เจ้าไว้แนวใดก็ได้ สมมุติเจ้าไปเอามาเนาะ
อืมจะบอกหมายความว่าแหล่งขายอะ
อืม มันต่างกัน คือกันอยู่แต่ต่างกัน ก็เฮ็ดส่ำเจ้าของไหวนี่แหละเนาะ ก็พังไปเรื่อยๆ ช่วงนั้นก็อยู่กับพ่อกับแม่ไปก่อน ก็อยู่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เซาเสียงเราก็บ่ได้มีงานสำรองเนาะ เพราะว่านางเฮ็ดอย่างเดียวก็คือขายเครื่องก็เป็นงานหลักของเลา
ไข่เน่าก็เฮ็ดเค้ก
อืม
ส่ำนี้ข่อยกับ วิน
ถ้าข้อยบ่มีหยังเฮ็ดข้อยก็คือสิได้เฮ็ดแหละ
เฮ็ดหยัง
ค่ะ
ปิ้งนะ
แบบว่า
แหมแล้วสวนอีแม่พู้นจ้ะ
อืม
เดือนสามเดือนสี่มันบ่ค่อยมีหยังเลยเดะแล้วแต่สถานการณ์
แม่น ช่วงนี้อยู่บ้านร้านขายเครื่องหลายแรงเนาะ พวกปิ้งออกปิ้งเอ็นนี่นะ
แม่น
หลายพี่น้อง
มีแต่ในบ้านเราแหละบ่มีเขตบ้าน
ผู้ใดอยากรู้เนาะที่แนะนำมาหลายหลายอย่างน่ะ อยากให้มาเห็นบ้านสวรรค์ว่าสภาพแวดล้อมหรือว่าบ้านเราน่ะมันเป็นแนวใด มันเป็นตาขายบ่ นั่นนี่เนาะ อยากให้มาเบิ่งก่อน ข้อยคิดว่าไผก็คือสิบอกว่าบ่เป็นตาอยู่เนาะ เลาคือเมือโดนแท้
เมื่อเลย
แป๊บหนึ่ง
เราบ่เฮ็ดหยังกินเราจักอยากหยังอยากหิวข้าว
มื้อเรายำไปแล้วก็ซ้ำหนึ่ง
อุ๊ยอยากไปเบิดแล้ว
เบิดแล้วข้อยยังบ่ได้กิน เรายำ คือหลายขี้เหรอคะขี้ลาย นัวๆปิ้งมื้อหนึ่งได้กินสองมื้อ ยก ขี้ลายอ่ะ เดี๋ยวสินั่งปรึกษาหารือก่อน ว่าสิเอาจั่งใดดีกับชีวิตพี่น้อง
บ่มีจั่งใดก็นั่งอยู่แล้วล่ะ
ว่าสิไปหากู้เงินมาเฮ็ดเรือนใหม่บ่หรือว่าจั่งใด เฮ็ดอยู่
กู้เงินเลยเหรอ หาใช้มาจ่ายบัดนี้
เด้น่ะ เขายังมีเรือนกับที่ดินจำนอง
เอาเจ้านั่นประจำ
ข้อยจำเขาบ่เอา ปีนี้มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นไหมเนี่ย อาโนแชตหาเจ้าอยู่
เอ้อ เราสิรู้จักเฟซข้อยบ่ได้เฟซ อืม
แสดงว่าแชตผิดผิด
เงินไผบ่กิดกิน
ผิดเพจ
เป็นหยัง
คิดอะ เพิ่นแชตมาหาข้อยว่า สอนน้องไผ่เจ้าเฮ็ดเค้กแหน่บ่ มันถ่ายรูปส่งมามันน่ะประมาณว่ามักเฮ็ดหยังพวกนี้ข้อยแล้วว่า แล้วมันยังสอนแสงสอนใดๆมาเรียนโลดข้อย
บ้า ลูกไผเขายังบ่จักเลย
เขาบ่รู้จักผู้สาวมันเห็นแต่ในรูปแล้วแบบว่าบ่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวแบบว่า บ่รู้
ข้อยแฮ่งบ่ได้เป็นหูแล้วครับ
<coughs> โอเคทุกคนนะเราก็สินั่งอยู่นี่แหละเนาะจักหน่อยก็แยกย้ายเมือหานอนแหละก็ตามภาษาเอื้อยน้องนี่แหละเนาะก็สิเว้ากันมีเรื่องหยังก็เออ ปรึกษาเรื่องการเงินเรานี่แหละ
อยากอึดในช่วง
ว่ามันเป็นแบบใดเดี๋ยวนี้นะมันคือบอบบางไปแท้ว่าเป็นโรคซับจงซับจางทั้งๆที่เธอหายไวๆนะ
หมุนเครื่องมาผัดช่วงเขาบ่ได้ขายเครื่อง หนาว
โอเคค่ะ คลิปนี้คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝาก เป็นกำลังใจให้แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อค่ะ ไปแล้วสบายดีพ้อกันคลิปหน้าเด้อ